กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลยครับสำหรับแบรนด์อัครในวันทำบุญขึ้นร้านใหม่ครับในวันที่ 5 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเกิดผมเองครับหนึ่งวันในการจัดงานตกแต่งร้าน
ก่อน ก็เริ่ม
พร้อมไปซื้อดอกไม้มาจัดครับ ซึ่งเราก็เลือกสีดอกไม้ที่ไม่ฉูดฉาดมากครับเพื่อเพิ่มความละมุนให้กับการตกแต่งร้านในครั้งนี้ แล้ววันนี้ก็มีผู้ช่วยมาช่วยจัดตกแต่งร้านด้วยครับ ซึ่งการทำบุญครั้งนี้เราได้จ้าง organize ในการจัดทำบุญ จัดเตรียมงานอุปกรณ์ต่างๆ ในพิธีสงฆ์ครบชุดทุกอย่างเลยครับทุกคนตามชื่อนี้เลยครับเผื่อใครอยากจะใช้บริการก็สามารถติดต่อได้เลยครับ และนี่ก็คือพนักงานของเราครับ นอกจากเป็นพนักงานแล้ว ก็ต้องรับหน้าที่ในการฟ้อนมาลัยสำหรับวันงานในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทางฝ่ายผู้ช่วยและก็เด็กฝึกงาน ก็มาช่วยจัดดอกไม้ที่เราไปซื้อมาครับ งานนี้ถือว่าต้องใช้ทักษะทางด้านศิลปะในการจัดดอกไม้เลยครับทุกคน แล้วคืนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เรามาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนถึงวันงานในวันพรุ่งนี้ครับ และบริเวณนี้เตรียมไว้สำหรับเพื่อนๆที่มาร่วมแสดงความยินดีนำดอกไม้มาให้ครับ จัดเตรียมพร้อมขนาดนี้จะมีมาไหมนะและทุกอย่างก็เรียบร้อยครับทุกคน ทั้งสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ในการประกอบพิธีสงฆ์ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ทาง organize ก็จะนำอาหาร แล้วก็นิมนต์พระมาให้เรียบร้อยครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ และนี่ก็คือแม่อายช่างทำผมแล้วก็ช่างแต่งหน้าครับ แล้วก็น้องทอสที่มาแต่งหน้าให้กับน้องนางรำของเราครับ ซึ่งวันนี้น้องพนักงานของเราหน้าที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือน พร้อมกับน้องฟอร์ดโรงเรียนปากน้ำปาน และแขกที่มาถึงท่านแรกก็คือ
ครับตอนนี้ก็ประธานในพิธีได้มาถึงแล้ว ขอให้ทุกท่านนะครับ นั่งตัวตรงเพื่อเป็นการเคารพประธานในพิธีนะครับผม
และงานในวันนี้ก็มีเพื่อนๆ น้องๆ ที่คอยช่วยเหลือกันในทีมมาร่วมแสดงความยินดีครับ เพราะทุกคนคือครอบครัว ArtAkarach เนรมิตศิลป์ซึ่งจะบอกว่าบางอย่างเงินก็ซื้อไม่ได้ นอกจากมิตรภาพที่ดีต่อกัน ที่จะคงอยู่ตลอดไป
10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
แล้วก็ได้ถึงเวลาที่ต้องนิมนต์พระมาแล้วครับเพื่อมาทำพิธี เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ร้านใหม่ของเราทำบุญขึ้นร้านใหม่นั้นก็เป็นความเชื่อของคนไทย จะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าของกิจการ จัดร้านตกแต่งร้าน เรียบร้อยอย่างเป็นทางการ และพร้อมให้บริการลูกค้า จึงนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ร้าน และแขกผู้มาเยือนในงานนี้ พร้อมกับการเจิมยันต์หน้าร้าน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในร้าน ให้ช่วยปกป้องรักษา และส่งเสริมให้ธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นครับ จากนั้นนิมนต์หลวงพ่อขึ้นมาบนห้องชุดประจำชาติ เพื่อมาเจิมชุดช้างสามเศียรท่านพ่อใหญ่ของร้านนี้ครับ เมื่อเสร็จพิธีสงฆ์แล้ว นางรำของเราก็ได้ฟ้อนมาลัยถวาย ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในร้าน และแขกผู้มาเยือน โดยก็เป็นพนักงานประจำที่ร้านนี้เองครับ ซึ่งชุดก็เป็นชุดที่ร้านได้ออกแบบ เพื่อสำหรับให้น้องมาฟ้อนมาลัยในครั้งนี้
ดอกไม้ก็ได้ใช้กลิ่น ปู วดประทินที่แสนสุดหอม เราหรือไทยเราให้ไฟดอมจึงน่าถนอมจริงเลย
และพิธีวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีครับ ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ และสำหรับบางคนที่ติดธุระที่ไม่ได้มางานวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ยังมีโอกาสอื่นๆอีกมากมายที่ได้เจอกัน ขอขอบคุณสำหรับมิตรภาพในทุกครั้งที่ได้พบเจอ และก็ต้องขอขอบคุณน้องน้ำเมยมิสแกรนด์ตากปี 2023 ที่ได้มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชุดประจำชาติ ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกัน ArtAkarach เนรมิตศิลป์สวัสดีครับ
โอเคผู้จัดการร้านแต่งตัวเด่นเลยใคร ผู้จัดการร้านแต่งตัวเด่น